ตอนที่ 2 ภาพก็สายมาที่ไอ้เจ้าเพื่อน ซึ่งมันเนี่ยก็รู้ว่าพระเอกของเรานั้นโดนขังอยู่ข้างใน มันก็พยายามเรียกด้วย พระเอกของเราเนี่ยก็กระโดดออกมาทันทีแล้วก็บอกว่าอ๋อใช่ใช่ฉันอยู่ข้างในฉันอยู่ในนี้ ส่วนแม่สาวนางเอกของเราเนี่ยไอ้เหี้ยโดนเลียซะเพลินเลย มันเนี่ยก็พยายามกัดแขนตัวเองเอาไว้ แล้วก็หางมันก็กระดิกด้วย เมื่อสุนัขได้เจอเจ้าของเนี่ยมันก็ต้องเลียอยู่แล้ว เธอเนี่ยก็พยายามห้ามอย่ากัดแขนตัวเอง แต่ก็โดนตวาดกลับ แล้วมันก็ขอโทษด้วยที่ทำให้กลัว หลังจากนั้นไอ้เจ้าเพื่อนมันก็เปิดประตูได้สักที ไอ้เจ้าเอกของเรามันก็เดินหนีทันทีเลย ซึ่งเธอเนี่ยก็กลัวกลัว แต่พอนึกถึงความรู้สึกเมื่อโดนสุนัขเลียแล้วเนี่ย มันก็ฟินนิดๆ เธอนั้นรู้สึกดี ไม่รู้สึกรังเกียจสักนิดเลย ส่วนพระเอกของเราเนี่ยก็มานั่งเศร้าเชี่ยกูทำอะไรลงไปเนี่ย สงบลงซะจงสงบลง ซึ่งมันก็เป็นสัญชาตญาณของสุนัขอยู่แล้ว ก็คือเรื่องใช่เมื่อถึงเวลาของสุนัขแล้วเนี่ยมันก็จะมั่วซั่ว ตัดมายังนางเอกของเราไอ้เจ้าเพื่อนมันก็ถามเลยนี่เธอโดนไอ้เจ้าสุนัขตัวนั้นมันทำอะไรเธอหรือเปล่า เธอก็บอกว่าไม่ได้ทำอะไร แค่ทำให้ใจเต้นแรงเท่านั้น แต่จิตใจของเธอนั้นก็เริ่มเปลี่ยนไปแล้ว เพราะว่าเธอนั้นโดนขโมยหัวใจไปแล้ว ไม่นะ เธอมีความรู้สึกดีๆให้เขาแล้ว มันจะแปลกหรือเปล่า แต่ไอ้เจ้าเพื่อนมันก็บอกว่าไม่แปลก ในระหว่างเฮียงสองเดินไปเนี่ย ไอ้เจ้าพวกนี้อีกแล้ว ไอ้เจ้าพวกที่มันขังไอ้เจ้าพระเอกเอาไว้ มันก็เก็บหนังสือของไอ้เจ้าพระเอกมากะว่าจะเอาไปทำลาย ไอ้เจ้าเพื่อนเนี่ยก็วิ่งเข้ามาเลย พวกนายทำบ้าอะไรวะเนี่ยแต่ไอ้เจ้าพวกนี้มันก็อิจฉาพระเอกนั้นมันฉลาด แล้วก็มีพลังกายที่แข็งแกร่ง แต่ไอ้เจ้าเพื่อนมันก็บอกว่าฉันว่ามันน่าสนใจดีนะ แล้วก็แปลกใหม่ดี แต่ไอ้เจ้าหัวขาวมันก็บอกว่างั้นฉันจะจัดการนายก่อนก็ได้ ถ้านายอยากเป็นพวกกับมันเนี่ย มันก็โยนหนังสือของพระเอกของเรานั้นทิ้ง แต่นางเอกของเราก็สามารถหยิบเอาไว้ได้ บอกเลยว่าถ้าสวย ทั้งสองเนี่ยก็เริ่มแย่งกันแล้ว แย่งสมุด แล้วหลังจากนั้นก็ปาใส่หน้าแม่สาวมาริทันที แต่ว่าไอ้เจ้าพระเอกก็มาทัน แล้วก็จับเอาไว้ได้ ในระหว่างนั้นมันก็เดินเข้ามาเลย พระเอกเนี่ยก็เข้าไปขู่เลยคางใส่หน้าเลย แล้วก็บอกว่าแกนะมีดีแต่เห่าแล้วก็อ่อนแอ ไม่มีเหี้ยอะไรดีสักอย่าง ก็แค่อิจฉาคนอื่น ไอ้เหี้ยเจ็บ <laughs> มันเดินหนีเลย พูดแทงใจดำมันมาก แล้วไอ้เจ้าเพื่อนเนี่ยมันก็เข้ามาถูหน้าเลย นี่นายกดเป็นด้วยงั้นเหรอ แต่มันก็ตวาดกลับว่านายเนี่ยอันตรายเกินไปแล้ว แล้วก็เธอด้วย แค่หนังสือเฉยๆซื้อใหม่ก็ได้ มันก็ทั้งพูดทั้งเขินด้วยนะ แล้วก็ดีใจด้วย ทั้งสองก็อึ้งไปสักพักเชี่ยนี่มันด่าหรือมันเป็นห่วงกูวะเนี่ย แล้วมารีนั้นก็ยื่นหนังสือให้ แล้วก็บอกว่านี่คือของสำคัญของนายใช่ไหม เอาไปซิแล้วเธอก็บอกว่าเธอนั้นดีใจที่สามารถช่วยนายได้ พระเอกของเราก็อ้อเออ ทำไมเธอถึงใจดีขนาดนี้ไอ้เจ้าเพื่อนมันก็เข้าไปกอดคอเลย นายอยู่ไม่ได้ยังไงเนี่ย สามารถเก็บอารมณ์ตัวเองเอาไว้ตั้ง3 ปีสักอยากให้นายนั้นมีความสุขกับม.ปลายที่สนุกปลดปล่อยออกมาเลย อารมณ์ของนาย หลังจากนั้นหางมันก็สั่นดิกดิกดิกด้วย <laughs> มันเนี่ยก็ดีใจแล้วก็เขินด้วย ส่วนแม่สาวคนนี้เฮียโคตรอยากจับเลย เธอนั้นอยากจับ แล้วเธอก็บอกว่านอกจากพวกเราเนี่ยยังมีคนอื่นด้วยนะ ที่เป็นเหมือนกับพวกเรา ทั้งสองเนี่ยก็ ถ้างั้นเราก็ทำให้เพื่อนมนุษย์สัตว์คนนี้ไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อผู้อื่น ให้พวกเขารู้ว่าเขานั้นไม่เป็นพิษ ทั้งสองเนี่ยก็หน้าตาเปล่งปลั่งมากฉันต้องทำให้ได้ทำให้ทุกคนรู้ว่านายนั้นไม่เป็นพิษเป็นภัยกับคนอื่น ซึ่งมันก็ยอมให้ทำนะถ้านายอยากจะทำเนี่ยก็ทำเลย แต่ว่านะข้อห้ามเลยก็คือห้ามให้มารีนั้นเข้ามาประชุมด้วย และสาเหตุเนี่ยนายก็ดูแผลฉันสิฉันมีเหตุผลมากมายเลย ที่ไม่สามารถอยู่ใกล้กับเธอได้ ซึ่งนางเอกของเราก็รู้ดีว่ามันคือเหตุผลอะไร ตัดมายังคาบเรียนมาริของเราเนี่ยก็ได้รับจดหมายบางอย่าง ก็คือบอกให้เธอนั้นห้ามหนีนะอยู่ด้วยกัน แต่เธอนั้นก็รู้สึกได้ว่าเขานั้นไม่สามารถปรับตัวเข้ากับทุกคนได้ง่ายๆ หลังจากนั้นทั้งสามก็มาประชุมกันไอ้เจ้าเพื่อนมันก็ถามเลยทำไมถึงอยู่กับมาริไม่ได้ล่ะ ซึ่งไอ้เจ้าพวกเด็กๆมันก็มาแอบดูด้วยแหละนะ แต่เจ้าเพื่อนมันก็ไล่หนีมันก็คือน้องสายไอ้เจ้าเพื่อนนั่นแหละ แล้วมันก็อธิบายว่าพวกนายรู้จักช่วงจำศีลหรือเปล่า มันจะออกมาช่วงเดือน 4 เดือน 5 มันจะมีอาการเหมือนกับเป็นหวัดอาการติดสัด แล้วมีแรงกระตุ้นตามสัญชาตญาณ แต่ยาที่ใช้เนี่ยมันก็ทำให้ระงับชั่วคราวไอ้เจ้าเพื่อนมันก็สรุปว่าอ๋อถ้าถึงช่วงนั้นนายก็จะตอบสนองตามความต้องการของตัวเองใช่ไหม แต่ว่ามันนั้นไม่เคยมีอาการติดสัดมาก่อนไม่มีอาการแบบนั้นไม่เคยมีสักนิดเลย เพราะว่ามันเกิดมาจากมนุษย์แล้วก็มนุษย์สมิง แบบเป็นลูกครึ่ง ก็เลยได้สัญชาตญาณมานิดหน่อย แต่ว่าเรื่องนี้มันก็เป็นความลับห้ามบอกใครนางเอกของเราเนี่ยก็โอ้ ทำแบบนั้นได้สินะ <laughs> อีเหี้ยนี่โฟกัสแต่อย่างเดียวเลยมึงเนี่ย แล้วมันก็บอกว่าตอนนั้นเนี่ยล้มทับกับมารีแล้วฉันก็รู้สึกอยากทำหลายๆอย่างขึ้นมา อยากทำมากกว่าล้มทับ อาจจะได้กินน้ำหอม แล้วก็เป็นช่วงที่ไม่จำศีลด้วย มันเลยเกิดการกระตุ้นเยอะขึ้น มันนั้นไม่รู้จักวิธีระงับตัวเอง แล้วก็ไม่มีวิธีต่อต้านกลิ่นด้วยแถมมันนั้นยังขัดข้าวหลามไม่เป็น ใช่มันทำไม่เป็น แล้วมันก็ไม่อยากทำให้เพื่อนนั้นเจ็บปวด ถ้าอยู่ใกล้กับมาริเกินไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นเรื่องไม่ดี นางเอกของเราเนี่ยก็คิดหนักเลย เราต้องทำยังไงดีเนี่ย หลังจากนั้นไอ้เจ้าเพื่อนมันก็ปิดประตูปล่อยให้ทั้งสองนั้นอยู่ด้วยกัน เอ้าแตบกันเลยสิ <laughs> มึงดูทั้งสอง หน้าทั้งสอง <laughs> ที่อะไรวะเนี่ย ซึ่งบันไดก็ล็อกไว้เรียบร้อย แม้ว่าไอ้เจ้าเพจของเราจะพยายามทุบประตูก็ยังทุบไม่ได้ แล้วมาริของเราก็บอกว่าฉันก็อยากจะรู้ว่าต้องเข้าใกล้สักแค่ไหน ถึงจะไม่เป็นอันตรายฉันอยากจะพิสูจน์ดู ซึ่งไอ้เจ้าเพื่อนเนี่ยมันก็รู้ดีว่าทั้งสองนั้นชอบกัน หลังจากนั้นเนี่ยมันก็เริ่มจับท่าแบบโรแมนติกซะแล้ว แล้วมันก็บอกว่านี่เธอกลัวหน่อยสิ แต่เธอก็บอกว่าฉันไม่อยากยอมแพ้ง่ายๆหรอกนะฉันอยากจะช่วยนายไอ้เจ้าเพื่อนเนี่ยมันก็ได้รับสัญญาณว่าถ้าได้ยินเสียงคำรามแบบเมื่อตะกี้ให้รีบเข้ามาเลยนะหลังจากนั้นมันก็บอกว่าอ้าวงั้นเราก็เริ่มจับมือกันก่อนแล้วทั้งสองนั้นก็เริ่มจับมือกันก็จับแบบปกติแล้วทีนี้เนี่ยก็เริ่มสอดมือเข้าหากันไอ้เจ้าเพื่อนก็ลากเด็กๆออกไปเลยนี่พวกนายยังเด็กอยู่ออกไปเดี๋ยวนี้ส่วนฝั่งไอ้เจ้าเบกเนี่ยก็เริ่มลูบหัวแล้วแต่ก็ยังปลอดภัยดีไม่มีอะไรเกินเลยซึ่งมันเนี่ยก็ดีใจมากหางมันนั้นกระดิกกระดิกอยู่ไม่หยุดแล้วเธอก็บอกว่าฉันขอสัมผัสหน่อยได้ไหมเธอเนี่ยก็สัมผัสท่าเหี้ยอะไรวะเนี่ย <laughs> หลังจากนั้นก็เริ่มลูบไล้ที่บนหัวหลังจากนั้นมันก็กระเด้งตัวออกมาแล้วก็บอกว่า รู้สึกแปลกๆนิดหน่อยแล้วก็ได้กินด้วยในระหว่างนั้นมันก็ขอจับไอ้เหี้ยจับใบหู <laughs> ทั้งสองก็สะดุ้งทันที ทำไมฉันถึงได้ยินเสียงอะไรแปลกๆเมื่อตะกี้หลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มจับหน้าแล้วก็จับไปเรื่อยๆซึ่งเธอเนี่ยก็เลือ <laughs> เธอนั้นก็เริ่มรู้สึกแปลกแล้วรู้สึกว่ามันเล่าร้อนส่วนเจ้าพระเอกของเราเนี่ยก็เริ่มรู้สึกแปลกขึ้นกว่าเดิมนี่มันอะไรกันเนี่ยความรู้สึกนี้แล้วมันก็กอดทันทีเลยขอโทษนะจู่ๆมันก็เป็นอีกแล้วรู้สึกว่าเธอนั้นน่ารักมากแต่เธอนั้นก็รู้สึกไอ้เหี้ยชอบซะงั้น <laughs> โอ้เธอชอบเจ้าพระเอกเนี่ยก็อุ้มขึ้นเตียงเลยแล้วสุนัขเนี่ยมันก็เริ่มเลียเจ้าของมันไอ้เหี้ยเพิ่งตอนที่2เอง <laughs> มึงจะรีบไปไหนเนี่ยส่วนไอ้เจ้าเพื่อนเนี่ยก็กะว่าจะเข้าไปแต่ไอ้เด็กเหี้ยเนี่ยแม่งก็ดึงมันเอาไว้ส่วนทางนี้เนี่ยมันก็เริ่มกัดเสื้อแล้วก็คือกัดเสื้อมาริเธอนั้นก็ไม่ขัดขืนซะด้วยทีนี้เนี่ยก็เริ่มกัดขาแล้วมันกัดขาเลยทั้งกัดทั้งซีมมันเนี่ยก็ มันก็ทำแบบนั้นแหละก็ไม่นานนักส่วนแม่สาวคนนี้ก็ไอ้เหี้ยดันไม่ขัดขืนซะด้วย แต่มันนั้นก็ควบคุมตัวเองไม่อยู่แล้วมันก็บอกว่าขอโทษนะขอโทษด้วยคือมันนั้นอยากได้เธออยากได้มากๆหลังจากนั้นเธอก็ผลักมันออกไปพร้อมกับบอกว่าใจเย็นก่อนนายนะไม่ได้อยู่ช่วงติดสัตว์นายนะสามารถควบคุมตัวเองได้แน่ๆเพราะไอ้เจ้าเพื่อนเปิดประตูเข้ามาแล้วก็มันก็สายเกินไปแล้วไอ้เจ้าพระเอกมันก็ควบคุมตัวเองได้แล้วไอ้เหี้ยหน้าถีบเด็กๆพวกนั้นนะ <laughs> แม่งถีบหน้าเด็กพวกเหี้ยนั่นเลย ไอ้พวกเด็กมันก็บอกว่าจะช่วยนะจะช่วยเหี้ยอะไรดึงไว้โคตรตัวถ่วงมันเนี่ยก็ก้มกราบเลยเกือบชิบหายแล้วนายนะเข้ามาช้ามากนี่ไอเด็กพวกเหี้ยมันเตะก้านคอดีไหมเนี่ย <laughs> เตะก้านคอเด็กเนี่ย ไอ้พวกเด็กเหี้ยเด็กกระโปงหมาแล้วมาริก็บอกว่าเขานั้นพยายามได้ดีเลยถ้าแค่คุยกันเนี่ยก็ไม่เป็นอะไรแค่ห้ามแตะต้องตัวกันเฉยๆแล้วมันก็เริ่มรู้สึกตัวได้แล้วเริ่มมองเห็นความหวังอะไรบางอย่างจากตัวเธอไอ้เจ้าเพื่อนมันก็ดีใจเลย <laughs> โอ้โหเพราะงั้นพวกเราก็มีความสุขได้แล้วสินะแม่สาวมาริเนี่ยก็ยิ้มกุ้มกิ่มเลยหลังจากนั้นก็ตัดจบไปแล้วตอนที่2